อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับเราสองคนอีกแล้วนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากขึ้น
โอ้ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ความรู้ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ครบถ้วนสมบูรณ์ตามแบบฉบับของเราอ่ะวันนี้บางตูแวร์มีอะไรอีกไหม
ใช่ละ วันนี้ก็มาพร้อมกับข้อสงสัยเช่นเคยนะครับคำถามนี้ผมได้รับคำถามจากเพื่อนต่างศาสนิกมาเยอะมาก
อืม
มุสลิมเราก็มีก็มีถามมาเหมือนกัน
ยังมีอีกเหรอ
ใช่ครับ
แหม
กับข้อสงสัยข้อนี้ครับดอกเบี้ยกับกำไรต่างกันอย่างไร
ผมรู้ละ
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
รู้สิ มันยังสะกดไม่เหมือนกันเลย ดอกอดอกบอเอเบียไม่โทเบี้ยกออับกรรมรอไอไรกำไร
นี่นี่ คุณน่าจะตอบอันนี้มันตอบเหมือนเด็กปหนึ่งเลยฮะ
<laughs> โอเค
ไปฟังคำตอบดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์เขามีคำตอบครับ
เดี๋ยวไปฟังอาจารย์กันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดอกเบี้ยกับกำไรมีความแตกต่างกันอย่างไร ดอกเบี้ยเนี่ยมันมาจากสัญญาเงินกู้นะส่วนกำไรเนี่ยจะมาจากการซื้อขาย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในบทบัญญัติอิสลามในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาได้ได้ตรัสว่าวะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮะรอมัรริบาอัลลอฮ์ทรงอนุมัติเรื่องการค้าขายแต่ทรงห้ามเรื่องดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่านะตามบทบัญญัติมันก็ต่างกันแล้วนะครับนะต่างกันในเรื่องของการอนุญาตกับการห้ามนะกับข้อห้าม ดังนั้นเราจะดูเราจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการใช้สัญญากู้ยืมสัญญาเงินกู้ ส่วนกำไรจะมาจากสัญญาการซื้อขาย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเราจะสรุปได้ว่าดอกเบี้ยแตกต่างกับกำไรในเรื่องของวิธีการที่ได้มา ในเรื่องของความมีคุณธรรมกับไม่มีคุณธรรม เพราะดอกเบี้ยมันเป็นลักษณะของการเราเราจะเรียกว่าเป็นเสือนอนกิน หรือว่าอีกคำหนึ่งของสำนวนไทยก็คือทำนาบนหลังคนนะส่วนกำไรเนี่ยกำไรเนี่ยได้มาด้วยการทำมาหากินที่สุจริตมันฉายภาพอย่างนั้น ดอกเบี้ยฉายภาพเป็นการเอารัดเอาเปรียบ ส่วนกำไรฉายภาพนะในการที่คนเรานั้นต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้ได้มาซึ่งกำไรนะอาจจะกำไรหรือขาดทุนก็ตามนะครับ นั่นคือความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ยกับกำไรครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ให้
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์เออ
คำตอบกับพวกเรานะฮะย้ำอีกครั้งคือดอกเบี้ยจะเกิดจากการกู้ส่วนกำไรเกิดจากการซื้อมาขายไป
อืม นั่นแหละ อันนี้คือ
ชัดเจน
ชัดเจนแม่ค้าเข้าใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฟัก อืม
และอย่าลืมฝากคำถามมาให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่า
ใต้คอมเมนต์นี้นะฮะ
โอเค
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ
ไอแบงค์ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์